เป็นวันที่น่ายินดีอีกครั้งนะคะที่ได้มีโอกาสมาในส่วนของกิจกรรมสำคัญอีกอันหนึ่งของทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรืออว.ในกิจกรรม NRCT Talk ซึ่งทางพิธีกรก็ได้มีการพูดคุยไปแล้วว่าจัด เป็นครั้งที่ 5 แล้วนะคะวันนี้ทางวช.ได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านศาสตราจารย์ดร.วัชระ งามจิตรเจริญนะคะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์จากคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะท่านเป็นนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2564 นะคะในภาพของการจัดกิจกรรม NRCT Talk ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ครั้งที่ 5 แล้วใน 1 ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 4 ก็จะเห็นภาพท่านนักวิจัยดีเด่นในหลากหลายสาขาวิชาการได้มาร่วมพูดคุยนะคะได้มาร่วมให้ข้อมูลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับตัวงานที่ท่านได้มีความเชี่ยวชาญและท่านก็ได้รับการเชิดชูเกียรติเพื่อที่จะได้รับรางวัลดังกล่าวซึ่งกิจกรรม NRCT Talk นี้ถือว่าเป็นในส่วนพื้นที่สำคัญของทางสื่อนะคะทางสื่อมวลชนที่จะเข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนนะคะร่วมมา พูดคุยแล้วก็ร่วมที่จะได้นำในประเด็นที่มีความสำคัญในตัวระบบวิจัยสู่การเผยแพร่สาธารณะซึ่งในกรอบของการเรียนเชิญท่านนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติมาพูดคุยนี้ถือว่าท่านเป็น บุคคลบุคลากรชั้นยอดเยี่ยมนะคะของแวดวงวิจัยในหลากสาขาวิชาการซึ่งแต่ละครั้งที่ได้มีการจัดพบว่าประเด็นสำคัญจากความ เชี่ยวชาญนะคะจากความมุ่งมั่นตั้งใจจากผลงานที่ท่านได้ดำเนินการมาเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับการที่จะได้ รับข้อมูลดังกล่าวแล้วก็ได้นำการนำไปเผยแพร่สู่ สาธารณชนท่านศาสตราจารย์ดร.วัชระ งามเจริญนะคะนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติปี ปัจจุบันนะคะในสาขาปรัชญานะคะท่านมีความเชี่ยวชาญสูงนะคะในสายสาขาวิชาการโดยเฉพาะในหลักคิดหลัก เกี่ยวข้องกับทางพุทธศาสนานะคะโดยใช้กระบวนการวิจัยนะคะมาทำให้เกิดชุดข้อมูลองค์ความรู้แล้วก็นำไปสู่ของ การนำพาสังคมนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์อย่างมากในส่วนของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมถือว่าในส่วนของการนำพาผู้ที่มีความ เชี่ยวชาญสูงนะคะผู้มีประสบการณ์สูงแล้วก็เป็นนักวิจัยชั้นยอดที่ถือว่าเป็นการเชิดชูเกียรติให้กับ บุคลากรนะคะที่ได้มีความตั้งใจและก็มุ่งมั่นในการทำงานเพื่อประเทศมาอย่างต่อเนื่องนะคะก็ในโอกาสนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทางพี่น้องสื่อมวลชนนะคะทุกครั้งที่ได้มีการจัดกิจกรรมท่านให้ความร่วมมืออย่างดีในการที่จะมา ร่วมทำกิจกรรมข่าวพร้อมกับได้มา ช่วยกันตั้งคำถามนะคะในการที่จะแลกเปลี่ยนในการช่วงระหว่างเสวนาด้วยก็ขออนุญาตที่จะใช้ช่วงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับขออนุญาต เปิด NRCT Talk ครั้งที่ 5 เปิดบ้านงานวิจัยกรรม by NRCT ในโอกาสนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านผวชเป็นอย่างสูงด้วยนะครับโอกาสนี้เรียนเชิญท่านยังอยู่บนเวทีสักครู่นะครับเพื่อที่จะมอบของที่ระลึกให้กับนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2564 ครับแล้วโอกาสนี้ต้องขอเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์ดร.วัชระ งามจิตเจริญครับให้เกียรติขึ้นรับของที่ระลึกและถ่ายภาพร่วมกันด้านบนเวทีขอเสียงปรบมือสักหนึ่งครั้งครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติดร.วิภารัตน์ ดีอ่องเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติเป็นประธานและมอบของที่ระลึกให้กับนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2564 ค่ะ
เดี๋ยวขอเป็นภาพคู่ร่วมกันนะครับอีกหนึ่งช็อตนะครับซึ่งถือว่าการเปิดบ้านของเราในครั้งนี้นะครับคุณจิงโจ้ครับเราก็เปิดบ้านงานวิจัยแล้วก็นวัตกรรมจะสังเกตเห็นได้ว่านักวิจัยในแต่ละท่านนั้นก็จะมีความเชี่ยวชาญที่แตกต่างออกไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะแต่ละด้านก็แตกต่างกันไปด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็แต่ละเรื่องน่าสนใจมากๆซึ่งในวันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องปรัชญาด้าน
ครับ
พุทธศาสนา
ถูกต้องอันนี้ผมชอบมากจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆท่านนะบอกว่าเรื่องของศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแต่ใกล้ตัวแค่ไหนนะแล้วก็มีความละเอียดหรือความลึกซึ้งอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวต้องมาฟังจากอาจารย์กัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็จะได้แนวทางปฏิบัติที่ดีในสังคมไทยด้วยนะครับ
นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราด้วยนะคะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิดบ้านแล้วก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านอีกหนึ่งครั้งนะครับท่านผวชนะครับผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติดร.วิภารัตน์ ดีอ่องนะครับแล้วก็
ครับขอบตรงนี้ครับ
อาจารย์ของเราในครั้งนี้นะครับท่านศาสตราจารย์ดร.
ขอบตรงนี้ก็คือครับหนึ่งสองตรงกลางครับ
วัชระงามจิตเจริญครับ